สวัสดีพี่น้องชาวสวนชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่มักปลูกข้าวโพดหวานนะคะพี่น้อง คลิปนี้ป้าจอยจะพาพี่น้องมาชมข้าวโพดหวานฝักใหญ่ค่ะ แล้วก็มาไขข้อข้องใจ เอฟ ซี คนหนึ่งนะคะพี่น้องที่เพิ่นสงสัยว่าปลูกข้าวโพดได้กิโลละ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ได้จริงหรือไม่เพิ่นว่านะคะ อันนี้เพิ่นก็สอบถามเฮาเข้ามานะคะพี่น้องมื้อนี้ก็ไขข้อข้องใจสำหรับผู้ที่สงสัยว่าข้าวโพดซองหนึ่งทำยังไงถึงจะได้ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น สำหรับเรื่องนี้บางคนก็อาจจะบ่เชื่อนะคะพี่น้อง บางคนก็อาจจะว่าเฮาเฮาเว้าเวอร์ไป เฮาเว้ามากเกินตัวไปหรือเปล่าแบบนี้นะคะ สำหรับป้าจอยแล้วเวลาลงคลิปเวลาถ่ายทอดเผยแพร่ให้พี่พี่น้องๆเบิ่งกันรับรู้กันนี่ก็ป้าจอยก็ได้เอาความรู้ที่ป้าจอยทำมาด้วยตัวเองนะคะพี่น้องบ่ได้เอาจากของคนอื่นแต่อย่างใดนะคะตัวนี้เราประสบผลสำเร็จด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกข้าวโพดและให้ใส่ใจการบำรุง การดูแลรักษาให้ข้าวโพดฝักใหญ่ได้ราคาแบบนี้ได้แน่นอนค่ะพี่น้อง หนึ่งกิโลหนึ่งไร่ ได้ผลผลิตต่อ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ได้แท้แน่นอนค่ะสำหรับป้าจอยนะคะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับผู้ที่มือใหม่อยากปลูกข้าวโพดอาจจะบ่เชื่อนะคะ ที่ได้ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นี่ป้าจอยจะแยกออกไปนะป้าจอยจะซื้อมากิโลหนึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งเป็นครึ่งกิโลเฮาก็ไปปลูกนะคะ เป็นครึ่งไร่สมมุติว่าวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมกราแบบนี้เฮาจะปลูกอยู่ครึ่งกิโลนะคะพี่น้อง อีกครึ่งกิโลผ่านไปอีกครึ่งเดือนเฮาก็จะไปปลูกอีกครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลนะเฮาจะได้อยู่ หมื่นห้าพัน แล้วอีกครึ่งกิโลหลังเฮาจะได้อีกอยู่ หมื่นห้าพัน เฮาจะปลูกเป็นสองรุ่นนะคะ เพราะว่าป้าจอยจะปลูกขายเองบ่ได้ส่งตลาดนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาส่งพ่อค้าคนกลาง พ่อค้าคนกลางก็จะตีราคาให้เฮาฝักละสามบาท หรือไม่ก็สองบาทห้าสิบแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นราคาของข้าวโพดเฮาจะตกต่ำ ถ้าเกิดเฮาปลูกเองขายเองบำรุงได้ฝักใหญ่แบบนี้ นี่คือตัวอย่างนะคะ ต้นหนึ่งมันจะได้อยู่สองฝักนะคะพี่น้อง ถ้าได้แบบนี้นะบ่ว่าแต่สองหมื่นห้าพันเลยค่ะพี่น้อง ได้มากกว่านั้นอีกนะคะ แต่นะคะ มีแต่นะคะพี่น้อง แต่เราต้องขายเองด้วยนะคะ มันจะตกฝักละเจ็ดบาท สามฝักยี่สิบบาท แล้วต้นหนึ่งนะมันจะมีอยู่สองฝักค่ะพี่น้อง เฮาก็ได้ตรงตรงที่สองฝักนี่แหละค่ะ ผสมผสานกันไป ฝักน้อยเฮาก็ต้องใส่ตามน้อย ฝักใหญ่ก็ต้องมีราคาอีกต่างหาก เฮาก็ต้องแยกแยะกันไป หรือเฮาจะผสมฝักน้อยกับฝักใหญ่ปนกันไปนะคะ แต่ที่สำคัญอย่าปลูกเยอะค่ะพี่น้อง ถ้าปลูกเยอะนี่ราคาจะตกต่ำ เพราะว่าเฮาขายบ่ทัน เฮาขายบ่ทัน มีพ่อค้าคนกลางมาซื้อ เฮาจำเป็นต้องตัดให้เขาไป แล้วเวลาเราตัดไปเขาจะกดราคาเรานะคะพี่น้องมันจะบ่คือเราขายเองนะคะ ถ้าเราต้มเองนี่สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ได้ราคาเต็มที่เลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่เวลาเราปลูกข้าวโพดนี่สาสามารถปลดหนี้ เป็นรายเดือนได้นะคะพี่น้องป้าจอยนี่เป็นหนี้ รถกระบะอยู่คันหนึ่งนะคะ ปลูกบักพริกบักเขือก็บ่สามารถที่จะใช้งวดรถได้นะคะป้าจอยก็หันมาปลูกข้าวโพดนะคะ จุดจบคือข้าวโพดค่ะพี่น้องสามารถใช้หนี้งวดรถเป็นรายเดือนได้นะคะ แต่เราต้องปลูกหมุนเวียนกันไปทีละเล็กทีละน้อยถ้าถ้าเราปลูกเยอะนี่มันจะขายบ่ทันนะคะพี่น้อง ตอนยามมื้อเช้านี่ป้าจอยก็ต้องไปขายเอง เลาะขายยามมื้อเช้าคือแฟนป้าจอยนี่จะจะต้มขายอยู่ที่บ้าน เราก็ต้อง มีคนหนึ่งต้มขายอยู่บ้าน แล้วมีคนหนึ่งไปเลาะขาย บางครั้งก็ต้องให้ผู้เป็นผู้ชายไปขาย เพราะว่าเพิ่นเพิ่นจะแข็งแรงในการขับรถขับเรือเนาะจะมีตะกร้าใส่ข้างหลัง บางครั้งเราจะใส่เอ่อรถกระบะไปนะคะก็แล้วแต่โอกาสนะคะข้าวโพดฟักดิบเราเราก็ตัดเสริมกันไปนะคะพี่น้อง จะตัดข้าวโพดไปวันละ สองร้อยฝักถึงสามร้อยฝัก แล้วก็เราก็ต้มไปอีกหนึ่งร้อยฝัก นี่ได้แท้แน่นอนค่ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งติล่ะค่ะนี่ต้นหนึ่งมีสองฝัก ฝักบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง พันธุ์นี่ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าต้องน้ำถึงปุ๋ยถึงนะคะ วัชพืช ห้ามมีเลยค่ะพี่น้อง ถ้าวัชพืชมีข้าวโพดจะบ่เจริญเติบโตนะคะ ตรงนี้ไขข้อข้องใจสำหรับผู้ที่สงสัยว่าป้าจอยคือ คือขายได้หลายแท้ โลหนึ่งถึงได้สามหมื่นบาท แม่นอีหลีบ่เพิ่นว่านะคะพี่น้อง ขายได้จริงไหมซองละ ถุงละ สามหมื่นบาทไม่น่าได้นะเพิ่นว่านะคะพี่น้องป้าจอยก็ได้มาไขข้อข้องใจแล้วก็เอาตัวอย่างมาให้เบิ่งนำแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะพี่น้อง อันใดก็แล้วแต่ จะสู่เฮาศึกษาเองบ่ได้เฮาลงมือเอง ต้องลงมือทำต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องลองปลูกค่ะพี่น้อง การที่คนอื่นพูดเราต้อง ฟังหูไว้หูนะคะ อันนี้เฮาต้อง ศึกษาด้วยตัวเองด้วยนะคะ แต่ก่อนป้าจอยเห็นเขาได้นะคะพี่น้อง เห็นเขาได้ก็เลยมาศึกษา นี่ฝักที่สองค่ะพี่น้อง ฝักที่สองก็สามารถกำบ่หุ้มเลยค่ะ ฝักแรกก็ใหญ่ ฝักสองก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง ข้าวโพดพันธุ์นี้เป็นข้าวโพดหวานนะคะ ได้ดีมากแล้วก็ได้ ได้กำไรดีมากเลยค่ะพี่น้องข้าวโพดฝักนี้เฮาเฮาจะจงไว้อยู่สองฝักนะคะ พื้นที่ของบ้านป้าจอยนี่จะเป็นบ้านนอกเนาะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพี่น้อง การค้าขายจะคล่องตัวนะคะ เพราะว่าชาวบ้านนอกเขาจะจะมักซื้อ เวลาเราไปขายนำบ้านนำอันนี้แบบนี้เขาจะซื้อกันให้ลูกให้เต้ากินนะคะพี่น้อง แบบว่าแถวบ้านป้าจอยนี่จะจะมีสวนยางพาราบางคนเพิ่นจะบ่มีเวลาปลูกข้าวโพดบ่มีเวลาปลูกพืชผักสวนครัวเวลาเราเอาไปของไปขายจั่งซี้ขายดีมากเลยค่ะพี่น้องนี่ อยู่ทางภาคอีสานนะคะ แต่ว่าบางคนที่อยู่ในตัวเมือง หรือในภาคกลางภาคอื่นๆก็แล้วแต่บ่รู้ว่าการตลาดเขาจะคล่องตัวเหมือนที่บ้านป้าจอยหรือเปล่านะคะ แต่บ้านป้าจอยนี่คล่องตัวค่ะพี่น้อง เป็นนำภาคอีสานนะคะ ตัวนี้ป้าจอยมักขายแบบนี้นะคะพี่น้องนี่ จะได้อยู่ฝักละเจ็ดบาทนะคะสามฝักยี่สิบบาท คิดเบิ่งเอาค่ะพี่น้อง ต้นหนึ่งนี่จะมีอยู่สองฝักสองต้นนี้จะมีอยู่สี่ฝัก ฝักละเจ็ดบาทสามฝักยี่สิบเนี่ยเราก็คิดคิดทบทวนกันเบิ่งว่าสองต้นนี้เราจะได้เงินอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทค่ะพี่น้อง ตีถิ่มๆเลยยี่สิบห้าบาท บางครั้งก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นก็ได้นะคะพี่น้องเราก็ต้องคิดทบทวนเอานะคะสำหรับผู้ที่มือใหม่นะคะพี่น้องต้องศึกษาให้ความรู้แน่นๆซะก่อนถึงจะปลูกได้นะคะ ต้องมีน้ำต้องมีแหล่งน้ำแล้วดินก็สำคัญด้วยนะคะ พี่น้องต้องมีแหล่งน้ำที่พอเพียง แต่ว่าพูดถึงว่าข้าวโพดเราก็ลงทุนบ่หลายดอกค่ะพี่น้องแล้วก็สำหรับป้าจอยนี่ก็ดูแลง่ายนะคะ แต่ว่าผู้อื่นดูแลก็อาจจะดีคือกันค่ะพี่น้องมันขึ้นอยู่กับการใส่ใจนะคะ แล้วก็มีมีคนที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยสำเร็จไปหลายรายแล้วก็ขาดทุนไปหลายรายเช่นกันนะคะพี่น้องบ่แม่นว่าจะปลูกข้าวโพดแล้วได้ผลผลิตสูงเหมือนกันเหมือนกันทุกคนไม่ใช่นะคะ พี่น้องบางคนก็ได้บ่ถึงหมื่นก็มี กิโลหนึ่งอ้าวทำไมป้าจอยทำได้ทำไมผมทำไม่ได้ ผมทำได้แค่ซองละหนึ่งหมื่นก็แทบตายแล้ว อันนั้นคือเขาบำรุงไม่ได้และอีกอย่างเขาจะขายในการตลาดบ่เป็นเพิ่นบ่มีราคาเพิ่นบ่มีเอ่อตลาดส่งบ่มีตลาดไปขายค่ะพี่น้องเพิ่นจะขึ้นรถพ่อค้าคนกลางมารับเอาเนาะถ้าพ่อค้าคนกลางมารับเอานี่กิโลหนึ่งได้แค่หมื่นเดียวนะคะพี่น้อง อันนี้ไขข้อข้องใจสำหรับผู้ที่สงสัยนะคะสำหรับมือใหม่นะคะพี่น้อง คลิปนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงระยะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ